การแสดงเปิดงานไทลื้อในยามค่ำคืนนี้ เป็นการแสดงที่เปิดโตเอาพัดนกนะเจ้า ลำพัดนกออกเยือนอย่างค่อยๆพัดออกมาแสดงถึงการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวง หื้อออกห่างจากโตเฮาออกไปนะเจ้า แล้วก็ปัดเป่าเอาแต่สิ่งดีๆ งามๆ ตีกลับเข้ามาหาเฮานะเจ้าเนาะ เป็นการถ่ายทอดการแสดงที่บ่งบอกถึงวัฒนธรรมของไทยชาวไทลื้อที่คงมีอยู่ละเจ้าเนาะ แล้วก็มีความสวยงามอร่างตาหื้อกับผู้ชมเป็นอย่างดีนะเจ้า ถ้าสมมติว่าให้อยู่ตั้งใดพี่น้องตั้งไกลไปมาหาสู่ก็จะมีการร่ายรำในเรื่องของการรำพัดนกในครั้งนี้ หื้อชมตวยนะ